มา
สวัสดีครับพี่น้องรอบที่เท่าใดบ่รู้สวัสดีหลายรอบแห้งมื้อนี้ <laughs> สวัสีดีแล้วก็สวัสดีนะครับผม
สวัสดีแล้วก็สวัสด
<coughs> มังหันนี่
ข่าวควาดบ่มื้อนี้
มื้อนี้มานั่งเขาคอร์สมังหันนี่อัน ได้รู้การเปิดรายได้ทางโอ้ยอันแทรกโฆษณาทาง YouTube กับน้องเอไปแล้ว บัดที่นี่ก็มานั่งอีกกับมีปัญหาเกี่ยวกับเพจมีปัญหาเกี่ยวกับเพจว่าเวลาวิเชียรไลฟ์สดไปแล้วปึ๊บ <coughs> มันคือบ่ขึ้นไปอยู่ในอันในหน้าฟีดเอ้ยมันอยู่ในหน้าฟีดแต่มันบ่ไปอยู่ในครีเอเตอร์จังซี่นะ
อืม อ่า อืม
ก็เลยมานั่งคุยกับบิ๊กนั่งคุยกับผู้ใหญ่บ้านก็เลยได้นี่ล่ะก็เลยเข้าคอร์สว่า ให้เพิ่นสอนเมื่อกี้ก็นั่งเฮ็ดกันและล่ะก็โอเคอยู่นะครับผมก็
เข้าใจไป
ค่อยๆเข้าใจอยู่ เพิ่งจริงๆอ่ะแต่ก่อนน่ะ ไล่ไปมันบ่เห็นในเดี๋ยวพี่น้องอาจสิบ่เข้าใจเนาะบางคนที่เพิ่นบ่ได้นี่มันมาอยู่จังซี่มัน ใส่ล่ะ นี่มันบ่มาอยู่จังซี่เขาเอิ้นหยังหน้าอิหยัง
หานี่นะเออ
หน้าแรกมันนั่นล่ะ ก็เลยงงงๆซ่าๆอยู่เฮ็ดจั่งใด
งงเศร้าๆอยู่
โดนแล้วเด้แต่กี้ก็คุยกับแพรวอยู่แพรวก็ว่าเธอต้องไปตั้งค่าอิหยังสักอย่างมันบัดนี้ก็บ่ทันมีเวลานั่งคุยกันจักเทื่อ
อืม
บัดทีนี้ก็เลยมานั่งกินข้าวนำกันแล้วก็เลยลองคุยกันก็ปรึกษาเพราะว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญใช้คำว่าคือเขาเห็นมาโดน ประสบการณ์หลายแล้ว
ผู้เชี่ยวชาญ
<coughs> ผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์หลายเกี่ยวกับการเฮ็ดเพจเฮ็ด YouTube จังซี้นะวิเชียรก็เลยได้มานั่งเข้าคอร์สเพิ่นเมื่อกี้เพิ่นก็บอกหลายอย่างอยู่
แต่ป่านนั้นเขาก็ว่าเขาสอนเฮาอยู่เฮาสอนเขาวันใดก็ได้
ไผ
เออนั่นแหละ
อ๋อ <laughs> อันนี้ก็บ่รู้แต่ว่า <coughs> จริงๆน่ะคือทุกคนน่ะก็สามารถผู้ใด วิเชียรก็ยังใหม่กับในวงการ YouTube แล้วก็เพจเนาะนะก็เพิ่งเพจก็เพิ่งมาเปิดรายได้ได้จังซี้แต่ก่อนก็รู้จักกับบิ๊กนี่ๆเดี๋ยวๆนี่เคยขึ้นแบบนี้ นี่มันเป็นหยัง
ของข่อยคือมันปีกันเฮา
แต่ว่ามันบ่มีปัญหาแม่นบ่
เหมือนกับว่าเราไปเอาวิดีโออะไรบางอย่างมาลงที่ค่อยโดนนะ
หรือ ลิขสิทธิ์บ่เกี่ยวกับลิขสิทธิ์บ่
แมน
เพราะว่าอันนี้เคยเป็นเดะก็ถ่ายแต่ว่าบ่ได้อันบ่ได้ไปเอาบ่ได้ไปถ่าย อิหยังคือแบบถ่ายอยู่นำอันนี้แต่ว่ามีคลิปหนึ่งที่มันมีเด็กน้อยปีนโครงหลังคาอันหลังร้านนั่งร้าน
นั่นล่ะ ลูกจะเหรอ
บ่หมายถึงว่าคอนวอยนี่ล่ะคือออกงานแล้วบัดทีนี้ก็ไปถ่ายเขาเบิ่งว่าเขากำลังตั้งเวทีตั้งหยังจั่งซี้นะ
อ๋อ
แต่ก็ลบออกแล้วย้านมันมีปัญหา
อืม นี่ดีของข่อยเห็น
นี่พี่น้องกำลังนั่งคุยกัน <coughs>
สมมติเรากดเดือนนี้ใช่ไหม กดเดือนนี้ เดือนนี้ขึ้นแล้วนี่
ป๊าด
200-300เนี่ย
พี่น้อง <coughs> ข่อยเพิ่งเคยเห็น
เพิ่งเห็นบอก
อุ๊ยอันข่อยเพิ่งเคยเห็น ของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยปกติ
อันนี้ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่อะไร
1วันที่ถึง12แม่นบ่
อืม
ป๊าดผู้ใหญ่บ้าน แบ่งข่อยแหน่
12 วัน
<laughs> แบ่งข่อยแหน่จักอันปลายมันก็ได้ <laughs> พี่น้อง
อืม
คือเฮาบอกได้บ่บอกดอกเนาะบ่บอก
ไม่ได้
แต่ว่าเป็นการเปิดเผยกับอันแล้วปกติเราจะบ่เปิดเผยให้ผู้ใดเบิ่งดอกว่ารายได้อันเท่าใดเท่าใดแต่เมื่อกี้ก็นั่งเบิ่งของแพ้วแล้วก็ของแพ้วก็ตกใจอยู่ ในส่วนนึงแต่พอมาเห็นนี่ปาดขออนุญาตปาดแห้งๆพี่น้อง แต่บ่บอกดอกว่าเท่าใดแต่ว่าปาดแห้งแบบ
ก็พอได้จ่ายค่าไฟ
โอ้ยค่าน้ำค่าไฟประมาณ
เดือนเมื่อกี้ใช่ไหมถ้าเรา
จ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ประมาณ2ปี
ก็นี่แหละเป็นเหตุผลที่ว่าบางคนถึงมองว่า บางคนก็มองว่าผู้ใหญ่บ้านมาก่อแพรวๆอย่างสินะแต่ว่าเขาก็บ่ได้มาเห็นว่านั่งเฮ็ดอีหยังใดอีหยังเนี่ย
เออ คือ อูแบบ
เอาเดือนมกราใช่ไหมอันนี้เต็มเดือนเลยเนี่ยลองดูเต็มเดือนลองดูเต็มเดือน
เอออันนี้อันเต็มเดือน
มันก็บ่ขยับ
เออ มันก็บ่ขยับ อันนี้1มกราถึง31มกราเนาะ
เดือน
มันไม่ขยับเพราะว่าเดือนนี้มันได้เยอะไง
ปาด เอออาจารย์เอสวัสดีจ้าเอเนี่ย
ไม่
สวัสดีค่ะ
อันกำลังอันเฮ็ดคลิปอันพยาบาลสอนเฮ็ดเพจเมื่อกี้นี่เฮ็ด
เออ
YouTube
เออ
กำลังนั่งอัน
มันบ่ขยับเลยเธอ
มันไม่ขยับเพราะว่าอะไรเพราะว่ารายได้เดือนนี้มันได้เยอะกว่าเดือนที่แล้วอีกต่างหาก
ไม่ใช่จริงเหรอ
เนี่ยอัน
เนี่ยเราจะกดว่าวันที่1 มกราถึง 31
เอออย่ามาเธออย่ามาเธอมายืนพี่ก็ได้
มันคือบ่ขยับ
อ๋อมันก็ได้15,000แหม
เดือนเมื่อกี้แหม
ฮะ
มาถึงเดือนเมื่อกี้แหมอันนี้เดือนนี้
ก็ใช่ไงก็เดือนเมื่อกี้แต่อันนี้มันวันที่เท่าไหร่
อันนี้เป็นของเดือนนี้ฉันกดของเดือนนี้อันนี้ของเดือนนี้ด้วย
ของเดือนนี้เออ เฉพาะวันที่1ถึง
ก็เดือนนี้มันก็ได้15,000แล้วไง
เดือนเมื่อกี้ล่ะ
ก็เดือนมกราเธอก็ได้15,000เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
<laughs> บ่เข้าใจกัน
ว่าออกไปอ่ะลองเอาเดือน
อ่ะเอาเดือนเอาเดือนธันวาดู
วันธันวาดูสมมติ
เออ
มันไม่ขยับ
มันบ่ขยับเออก็เลยงงรู้สึกว่า
เอามันว่าขยับอีก
บักบ่อยมันบักบ่
แต่ บ่ขยับก็
ดูโทรศัพท์สิเธอดูโทรศัพท์สิ
แต่บ่ขยับพี่น้องข่อยเห็นข่อยก็ตกใจแล้ว เฮ็ดจั่งใด
ดูแถวก็ดูง่ายๆถ้ากดไป28 วันนะดูง่ายๆถ้าอยากรู้
อืมๆๆเออเบิ่งป๊าด
กดไป28 วัน
ป๊าด
อันนี้ 28 วันได้เนี่ย หมายถึงว่าไม่มัน28วันก็คือว่า
นับถอยหลังไป28 จากนับวันนี้
นับถอยหลังไปเป็นวันคือ
จาก
นับถอยหลังไป28วัน
ลบออก14วัน
อืมครึ่ง
ก็จะได้ 20,000
ป๊าด
มันเป็น2 เดือนคล้ายๆ2 เดือนอยู่ทุกอย่างไหมนี่
เออๆ
มัน28หมื่นแหละ
ก็28 หมื่น
เอาง่ายๆส่ำเดือนหนึ่งได้ประมาณนี้ล่ะ
อ่ะทำเดือนหนึ่ง
อาจจะถ้าเกิดนับเป็นเดือนหนึ่ง28วันเท่าไหร่เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 2.9 2,900 บาท290
อืม อืมเอา 2.9เออ
บาท
เออ290บาท
290 บาทสมมติ
เออ
อันนี้28วัน สามเท่าไหร่
3 32 อุ๊ย
32
เอาก็จะเห็นบ่น่ะในโทรศัพท์บ่เห็นเลยเนาะ
เออเห็นอยู่บ่บ่เห็นดอกบ่ให้พี่น้องเบิ่งดอกเดี๋ยวปสิว่า
บ่เห็นเออ
<clears throat> ป๊าด คือแบบนี่แหละนี่เพิ่น พยาบาลก็เพิ่งให้เบิ่งแพรวก็เพิ่งให้เบิ่งเพราะว่าปกติเขาก็จะไม่
ห้องข่อยเพิ่งมาหลายๆนี่แหละเพราะว่าเพิ่งกันเศร้าเศร้าติดแดง
จะดู อืมอืม
เริ่มคนเริ่มดูเยอะแล้ว
แต่มันเป็นเรื่องบันดาลใจให้เฮาได้พี่น้องจริงๆมาเห็นอย่างเงี้ยถามว่าอยากได้ไหมทุกคนก็อยากได้แบบนี้แหละแต่ ก็เฮาต้องคอยเฮ็ดคอยสร้างไปเนาะเพราะว่าคือ ฐานความรู้ฐานแฟนคลับเพิ่นก็เฮ็ดมาโดนเฮาก็ มาคอยศึกษากับเพิ่นจั่งซี้นะมาเอาเขาเรียกว่ามาเอาแรงบันดาลใจมาเอาความรู้อะพอมาเห็น
อืม
เป็นบ่
จั่งซี้แบบโอ้ยขนคิงลุกพี่น้อง
อยู่
งึดหลาย
ปวดฉี่มันบ่คุณคิงรู้
เออ <laughs> เวลา <clears throat> นี่ล่ะเมื่ออันเพิ่นก็สอนเฮ็ดเพจแต่กี้วิเชียรก็บ่เฮ็ดบ่เป็นเลยล่ะจริงๆน่ะ เริ่มมีรายได้บางก่อนที่จะมา ไลฟ์นี่แต่ก่อนมาไลฟ์ช่วงแรกๆนี่ก็บ่ทันได้มีดอกนี่เพิ่งมาได้บัดทีนี้มาเหรียญเริ่มขึ้นหลายตอนเริ่มช่วงปีใหม่ที่ปีใหม่ที่มาอยู่นี่ บัดนี้ก็ <coughs> แพรวกับบีก็ว่าเฮ็ดถ่ายคลิปลงอย่าขี้คร้านประมาณว่า
อืม
คือทำทุกวันคนสิเบิ่งบ่เบิ่งก็อีกเรื่องหนึ่งคือขอเฮาได้เฮ็ดพอคนได้มาเบิ่งแล้วพอคนติดตามเฮาแล้วเดี๋ยวเขาก็เพิ่นก็สิติดตามมาต่อมันจะต่อเนื่องเฮ็ดอิหยังก็สร้างถ้าบ่ต่อเนื่องมันก็ไปบ่สุดจั่งซี้นะก็เลยแบบเฮ็ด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 จั่งซี้นะ
อืม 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 มันเรียกว่าต่อเนื่องมันต่อเนื่องอัปเดตข่าวสาร อืม
นี่แหละก็เพิ่งมา
ตอนนี้ก็บอกเก่งเขาดิ
แต่กี้
คอยสังเกตว่าเปิดคลิปนั่งจะบอกเป็นบ่แต่นั่งก็บอกผู้เดียวนั่งก็เราไปอยู่คอยนั่งค่ะเออก็ถือว่าเป็นแล้ว
แต่กี้มีแต่พยาบาลเนาะได้มาหาแบบจำได้บ่ที่ว่ามาเอาโกโก้มาเอากาแฟกับโกโก้ช่วงนั้นคือยังเว้าบ่ทันได้เป็นเลยเดะ จำได้บ่ที่ว่ามาเฮ็ดคลิป
อืม
น่าจะเป็นคลิปแรกๆแบบต้นๆแหละ
คลิปมารับอันนั้นเวิร์ด
เออนั่นล่ะมาก็
ส่วนหอดสิส่วนหอดแบบที่ใจขาด
สิเว้าอิหยังวะสิเว้าอิหยังวะจั่งซี้นะแต่พอซุมื้อนี้เปิดกล้องมาแล้วก็เว้าไปได้ก็ถือว่า เราก็ได้ประสบการณ์จาก บิ๊กจากแพรวที่แบบว่าการเฮ็ดวิดีโอแบบการใช้ชีวิตการเป็นอยู่แต่ก่อนมีแต่เฮ็ดเพลงลงจั่งซี้นะเฮ็ด cover ลง
มันก็ จากที่เราเป็นนักร้องในยุคของเพลง
อืม ใช่
ทุกวันนี้คุณมีเพลงดัง100 ล้านวิวเท่ากับคุณไม่มีอะไรเลย
อีหลี
ก็มีนะเพราะฉะนั้นแล้ว
มี100 ล้านวิวบ่มีงานกัน
ตอนนี้ไม่มีหรอกงานนักร้องอ่ะ
อืม
มีแต่
ไม่ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้ก็ไม่มี
ใช่นักร้องดัง100 ล้านวิวแทบจะไม่มีงานก็มี
เหมือนมันจะจ้างแต่มันเป็นยุคที่แบบว่า
มันเป็นยุคโซเชียล
อืม
เพลงดังแต่ว่าคนที่ร้องเพลงไม่ได้เล่นโซเชียล
อืมแม่นอีหลี
มันสิไปเป็นคู่กันถ้าเจ้า
เราถาม
แม่น
บ่เล่น
แบบว่าอันที่เราทำอยู่นี่มันจะให้ถึงอีกกี่วันเท่านั้นแหละกี่วันกี่เดือนอาจจะปิดก็ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วเราทำวันนี้ให้ดีที่สุด
อืม อืมเนาะ
ปีหน้าอาจจะยกเลิกก็ได้คุณต้องนั่นนี่ต้องเข้าเกณฑ์นั่นนี่อาจจะยกเลิกเบิดแล้วเริ่มใหม่
เออ อาจจะหาเกณฑ์มาให้เพื่อที่จะแบบ
ใช่
เฮ็ดข้อกำหนดเหมือน YouTube
เพราะว่าแต่ก่อนใน YouTube คือให้เยอะนะแต่ตอนเนี้ยเริ่มให้น้อยลงเพราะว่าก็มีเพจขึ้นมาไง
อืมแต่ซุมื้อนี้
ใช่
ใช่
แล้วมันก็ตีแข่ง
มีเพจมี TikTok
ตอนนี้ TikTok เริ่มมีรายได้แล้วแต่ว่านี่ก็บ่ได้ค่อยได้เล่นมีแต่ผัวเล่นเธอได้เงินไป
อืม ก็เล่น
TikTok
เล่นอยู่เขาเจ้าส่งของขวัญมาให้ก็ไปแลกเอาเงิน
เจ้าบ่า
ถ้า100เหรียญก็แลกได้ เวลาเฮาไลฟ์สดจังซี้
ไปเรียกยูเซฟป่ะนี่
ก็แลกในหั้นล่ะ
เขากดมาให้บ่
เข้าเบิ่ง TikTok ติล่ะ
อันนี้ YouTube เดือนมกรา มันจะได้น้อยกว่าเพจเพราะว่ามันเป็นแบบ
เออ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 
การเข้าถึงไม่น้อยกว่าให้มัน
อีไปถ่ายคลิปเหมือนกันเนี่ยปะ
เออ เออ <clears throat> อันนั้น
ไปใช่นี่
อยากจะต้องไปถ่ายคลิป
เออก็จะไปต้องงานหลานแล้ว
เออ
หอดไปได้ก็จะ
เออ อันเดี๋ยวอัน TikTok นั่น
อืม
มันจะมีมันจะมีบอกหม้องเขาไปแลกอยู่
เทดิ องศา
อืม
ถ้าเขาไลฟ์สดนี่เขาส่งแหวนส่งกุหลาบอุ๊ยเขาส่ง ดอกไม้
เราจะได้เท่าไหร่
ตอนนั้นได้100เหรียญ
โอ้ก็ 3,000 กว่าบาท
เวลาไลฟ์สดมันเออมันเวลาไลฟ์สดน่ะมันเขาจะส่งให้แบบมันจะครบ
นี่แหละบ้านี้มันเป็นการแลกเปลี่ยนนะเพราะว่าเนี่ยเราก็ไม่ได้มีรายได้ในTikTok แต่ว่าของเขา
เอออ๋อยัง
บัว
ไม่ได้เข้าไป
บ่ได้ปะ
TikTok ใช่ไหมหรอ
ลองเข้าไปเบิ่งติล่ะ
ไม่มีเวลาทำ
เคยได้ไลฟ์สดบ่ใน TikTok อ๋อ
ขอปีเดียวเทื่อ TikTok
ถ้าเป็นคลิปเนี่ยบ่รู้ว่ามันได้บ่แต่ว่าถ้าเป็นไลฟ์สดนะจะได้ตอนไลฟ์สดตอนนั้นร้องเพลงแล้วเขาก็ส่ง
เดี๋ยวสิลองเขาไปไล่เบิ่งกันนะ
แหวนส่ง <clears throat> ถ้าเขาส่ง มีส่งของมาให้นั่นล่ะคือได้เงิน
แล้วก็ไอ้ จูกก็คือกัน
เออจูกน่ะบ่ทันได้เห็นแต่เห็นแต่เธอไลฟ์เออ
เมื่อนั้นฉันลองเฮ็ดเบิ่งอยู่
ได้เงินมันบ่
นี่ล่ะ
ได้เงิน
มันก็อยู่ที่
ได้ของขวัญ
นี่แหละพี่น้อง
ความขยันมันอยู่ที่ความขยันดูเฮ็ดบ่จั่งซี้นะแต่คันบ่
ชีวิตเนาะ
เงินเขาเรียกว่าเงินลอยในอากาศแล้วแต่ว่าคุณจะคว้าได้น้อยได้มาก
ต่อเนื่อง เออแม่นสิเอาบ่แม่นอีหลี
มันก็จริงสิคุณจะไปลงทุนอย่างทุนอย่างใบลงห้อนอย่างใบลงนักบาท
อีหลี เว้าซื่อ
อยู่เสือแล้วมา7,000บึ้ม
อืม
แต่เด่นหุ้นกับบ่ได้ปานนี้
อีหลี
นั่นบ่ครับ
ได้โดยที่แบบว่าอยู่ที่โดยที่ตัวเราเฮ็ดแหมเฮ็ดหลายก็ได้หลาย พี่น้องมื้อก็ต้องขอบคุณหลายๆขอบคุณผู้ใหญ่บ้านขอบคุณที่มานั่งแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็ได้อะไรจากเพจนี้เยอะเยอะเยอะมากพอสมควรนะครับก็วิเชียรก็สิไปต่อยอดเอานี่เห็นบ่มื้อนี้เพิ่งลงตอนบ่ายโมงนี่ ก็ถือว่าแบบ
เห็นบ่ ก็บอกไปสิสมมติ
เออเนี่ยก็4 12 อิหยังก็ว่า
เอาแล้วตัว 10ตัว12เออนี่ดิ
อันนี้ตัวไลฟ์สดนี่
อืม
ที่แรกพี่น้องไลฟ์สดบ่ฮู้ว่าแล้วมันจะขึ้นเหรียญบ่นี่ก็มานั่งถามพยาบาลว่า มันคือบ่ได้มันคือบ่เห็นคุยกับแพรวก็ว่าเออเธอต้องไปตั้งค่าด้วยนี่
ก็เรียกข่อยก็เรียกกดไปกดเข้าไปกดถืออย่างข่อยเลยเห็นจังเห็น
เอออันพยาบาลก็เลยใส่เอามานี่เบิ่งจะเฮ็ดให้เบิ่งก็เออก็มานั่งเฮ็ดก็ถือว่าโอเคผ่านไปเรียบร้อยขอบคุณมากๆเลยโอเคคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณเพื่อนแพรวด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้ากดปีนะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
<laughs> บ๊ายบาย
ย